ใสๆครับพี่น้องครับเขามานมื้อนี้มานแล้ว นะ3 ชั่วโมงเหลือกินเลยครับพี่น้องสวยๆใสๆเลยครับได้ยอดผักตะนินตำนินพร้อมครับพี่น้องครับ ต้มใส่ข้าวแซ่บๆ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันสวยครับอยู่กับช่อง Esan bantidceeครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาดักกุ้งครับ สูตรเนี่ยมื้อนี้ผมสิผสมให้พี่น้องเบิ่งอาหารปลาดุกผสมห้ำ แล้วก็ผสมกาแฟครับพี่น้องครับอยู่กับผมมื้อนี้ช่องสูตรเนี่ยดักกุ้งบ่มีสูตรตายตัวครับสูตรใดดีเอามาลงเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิได้เบิ่งครับนี่ครับมาเบิ่งครับ แต่ว่าผมสิเน้นห้ำเด้อมัน สิเน้นห้ำมื้อนี้บ่เน้นอาหารปลาดุกครับพี่น้องครับใส่กลางเว็น มาถ่าเบิ่งว่า ผมสิดักประมาณ3 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ สิได้กุ้งหลายปานใด หาข้าวแลงครับพี่น้องครับมื้อนี้วันหยุด นี่ครับ มื้อนี้ผมใส่3ซองไปเลยมื้อนี้ อันนี้สูตรหอมครับพี่น้องครับได้กินกาแฟหอมห่วยเลยมื้อนี้ ใส่3ซองอันนี้ผู้ใดอยากลองเบิ่งก็ไปลองได้เด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าผมลองแล้วมันเข้าดี ผมก็เลยเอาสูตรนี้มาลงครับ อาหารปลาดุกน้อยเดียวครับบ่เน้นอาหารปลาดุก นี่ครับเป็นอาหารปลาดุกหน่อย ถูกน้ำครับขึ้นล่าฟังนี่ได้ก็ใส่ได้คือเก่า พอครับประมาณนี้ เราก็ คนเลยครับเข้ากันเลยครับพี่น้องครับ แค่นี้ครับพี่น้องครับสูตรง่ายๆครับมื้อนี้สูตรดักกลางเว็นแล้วก็โยนลงเลยห้ามก็สิแตกเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวยังไปถ่ายรับชม เดี๋ยวผมสิเป่าใส่ครับพี่น้องครับ นี่ผมปลูกมาแบบนี้ได้เด้อนี่มัดใส่จังซี่ มาถ่าลุ้นกันว่า3 ชั่วโมงนี่ กุ้งสิเข้าบ่สิเข้าหน่อยเข้าหลายปานใด สูตรเนี้ยหลากหลายครับการเฮ็ดสูตรเนี้ยครับช่องนี้ครับบ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องสูตรใดเขาดีเฮาเอาสูตรนั้นมาลงเลย โอเคครับเดี๋ยวผมสิไล่ใส่แล้วก็มาถ่าลุ้นนำกันครับอีก3 ชั่วโมงว่ากุ้งสิเข้าหลายบ่ครับ มื้อนี้ผมมาลงหกหลังเด้อครับพี่น้อง โยนเลย เอียงไว้จังซี่เลย หลังนึงลงนี่ สองหลัง ลงหกหลังครับพี่น้องครับ มื้อนี้ยังถ่าเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด จั่งใดก็ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมนำครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ไปครับ วันหยุดจั่งได้เฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับ ไป หลังนี้ครับพี่น้องครับ บัดยามเอามุ้งดักกุ้งลงในน้ำครับพี่น้องครับ เป็นไปได้เขย่านำ ให้ฮำมันแตกออก กุ้งมันสิได้กินไวครับพี่น้องครับ ครับ นี่หลังนึงลงนี่ อีกสองหลังครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลังสุดท้ายครับ แล้วก็จั่งใดก็มาถ่าลุ้นกันตอนยามเทื่อเดียวครับพี่น้องครับ มื้อนี้อากาศดีแน่น้อยมื้อนี้ ถ้าบ่แน่ใจว่ามื้อแลงฝนสิตกบ่ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องครับ โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันตอนยามครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันข้าวแลงครับมื้อนี้แดดอ่อนๆเช้ามาดักกุ้งไว้ครับพี่น้องครับเช้าดักกุ้งไว้หกหลัง3 ชั่วโมงครับพี่น้องครับสิเข้าบ่สูตรกาแฟครับใส่กาแฟไป3ซอง จังใดพี่น้องก็ ลองไปใส่เบิ่งเด้อครับเพราะว่าผมลองเบิ่งแล้วมันเข้าดีครับมันหอมครับก็เลยมา เฮ็ดเป็นวิทยาทานเป็นแนวทางให้พี่น้องหาอยู่หากินครับผู้ใดมักดักกุ้ง ผู้ใดมักหาอยู่หากินก็ เอาไปเป็นแนวทางได้ครับพี่น้องครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลังแรกครับว่า กุ้งสิเข้าหลายปานใด สิได้ ไปตำใส่บักกอกบ่มื้อแลงพอดีได้ผักแพรวมาจากตลาดครับพี่น้องครับโอเคครับไปเบิ่งหลังแรกครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำขึ้นหลายครับฝนตกหลังจากฝนตกน้ำขึ้นไป ว่ากุ้งสิเข้าหลายบ่ น้ำขึ้นแห้งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งหลังแรกเลย หลังแรกเขาว่า โอ้ พอมีอยู่ครับพอมีอยู่ ส่วนหลายเป็นปลาครับ อันนี้3 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเขาอยู่ว่าหนาปานใดหลัง เอาครับนี่เบื้องหลังตรงข้ามกันครับพี่น้อง บอกว่า โอ้บ่ถอยเด้อ ปวด เอา ได้แนวไปกินแลงแล้วครับ ต้อมพี่น้อง แน่นๆหนาๆครับ ตะกุ้งสดๆไปครับพี่น้องครับหลังต่อไปครับเดี๋ยวอีก4หลัง เอาครับอีกหลังหนึ่ง เฮ้ยได้รุ่นได้รุ่น นี่วะ อุดน้ำก็ยังแตกอยู่ บางครับ เขาอยู่เด้มันบ่เขาดิเจ้าบางครับพี่น้อง กลุ่มใส่เบี้ยน ใสๆครับผม จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อครับดนๆเที่ยลงคลิปอย่าถิ่มอย่าปากัน โอเคครับพี่น้องครับพอได้สามหลังดอกอะ สิได้อยู่ยักถ้วยหนึ่งเลยเด้ สิตำใส่บุกกว่า โอเคครับหลังต่อไปครับนี่ ครับพี่น้องครับหลังนี้ โอ้ยอัศจรรย์เสียงรถ ดังครับดังเนี่ย อู้ อู้ หลังนี้ไหม อู้ สดๆครับน้อง อืม งามๆครับพี่น้องครับ ใสๆครับพี่น้องครับเขามานมื้อนี้มานแล้ว นะ3 ชั่วโมงเหลือกินเลยครับพี่น้องครับ ผมดักไป6หลังผ่านไปแล้ว4หลังเหลืออีก2หลังมาลุ้นกัน ว่าอีก2หลังสิเข้าหลายบ่แต่ว่ามันก็อยู่ที่ทำเลการวางนำเด้อพี่น้อง บางเทื่อเฮาวางบ่ถือหม่องมันก็ คือยังว่านั่นแหละกุ้งมันอยู่ซุหม่องเนาะบ่ฮู้ว่าหม่องใดน้อยหม่องใดหลายหลังต่อไปครับ ครับพี่น้องครับหลังนี้บ่หลังนี้โอ้มีหอดยากุ้งยอดผักบุ้งเอาผักบุ้งไปกินบ่ อันนี้หลังโล่งเด้อครับนี่พี่น้องหลังโล่งแต่ว่าหลังอยู่ป่าหญ้า ก็เข้าหลายอยู่มาเบิ่งหลังโล่งเด้อนี่หลังโล่งมันสิเข้าบ่ นั่น <coughs> อันนี้หลังโล่งครับพี่น้องครับ หลังบ่มีป่าหญ้าเลย เข้าหลายอยู่ แต่ว่าก็เข้าหน่อยก็ มองเข้าไปแหวกใส่ป่าหญ้าหมองแหวกใส่ป่าหญ้าสิเข้าดีกว่าครับสังเกตเบิ่ง อยู่ที่การวางมื้อนี้บ่เล่นเน้นปริมาณครับพี่น้องมื้อนี้หาของกินไปนำหาแนวอยู่แนวกินสไตล์วิถีอีสานครับพี่น้องครับ บ่เน้นเอาปริมาณส่ำนี้ก็พออยู่พอกินแล้วครับ สองคน กินยังไงก็บ่เบิดบัดให้มันได้ปานไปครับหลังสุดท้ายครับผม ไปหลังสุดท้าย เอาหลังสุดท้าย อันนี้หลังโล่งครับพี่น้องครับ บ่มีป่าหญ้า แต่ว่าว่างฝั่งที่ว่ามันห่ม ว่ามันสิเข้าบ่ แล้วก็พี่น้องสิได้เปรียบเทียบว่าทำเลมันก็มีส่วนคือกัน สิได้เปรียบเทียบว่าเฮาควรสิดักแบบใด กุ้งจึงสิเข้าหลาย เอาเบิ่งหลังนี้เด้อ นี่เด้อ อันนี้คือว่า เห็นบ่ สังเกตเบิ่งหลังโล่งพี่น้อง เห็นบ่ หลังโล่งกุ้งสิบ่ค่อยหนาปานใดเด้ อู้ แต่ว่ามื้อนี้ตัวงามๆ กุ้งนะ ใส่ กุ้ง นั่นเห็นบ่ นี่ครับ ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องหาอยู่หากินครับ การวางก็สำคัญคือกัน การวางมุ้งดักกุ้ง วางแบบใด วางในป่าหญ้า หรือว่าวางหม่องโล่งมันเข้าหลาย เป็นแนวทางให้พี่น้องได้ครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็คลิปก็สิบ่ยาวปานใด ก็สั้นๆ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชม จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมนำครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป เฮ็ดงานโรงงานเวลาน้อยครับ ก็อยากมาเฮ็ดคลิปให้สู่พี่สู่น้องเบิ่ง มื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ เดี๋ยวผมสิเอากุ้งไปเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่งว่าผมได้น้อยได้หลายปานใดหกหลังมื้อนี้ครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานครับ ทั้งเบิดหกหลังครับ พออยู่พอกินแล้วครับมื้อนี้ นี่สวยๆ ใสๆ เลยครับ ได้ยอดผักตำนิน ตำนินพร้อมครับพี่น้องครับ ต้มใส่ข้าวแซ่บๆ นี่ครับ อันนี้ผลงานหกหลัง ดัก 3 ชั่วโมงเด้อครับพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ